กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ WANFAHSAI กับเกม Line Rangers นะครับวันนี้ก็อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับผมที่ผมเข้ามาปุ๊บก็ไม่ได้เข้าที่หน้าจอหลักนะครับแต่ว่าเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับผมก็คือหน้าของ Event Stage วิ่งนะครับก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่น Event Stage วิ่งแบบยากให้ดูกันนะครับผมเพราะว่า มีน้องท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมเขาบอกว่าทำไมผมถึงไม่เล่น stage วิ่งแบบ hard ยากดูนะครับผมก็วันนี้ก็ได้มาจัดให้ดูกันแล้วนะครับผมซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ อยากได้นะครับผมซึ่งเป็นเกียร์เนี้ยเป็นเกียร์คอนนะครับผมก็ผมก็อยากได้อยู่นะครับแต่ว่า มันมีปัญหานะครับผมตรงที่ว่า ซึ่งผมอยากได้นะครับแต่ค่าเกียร์มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยคือมันจะมีค่า พลังโจมตีรวมนะครับผมเจ็ดสิบสี่เนี่ย อันนี้คือเกียร์เกียร์ที่ยังไม่ไม่ max นะครับแล้วส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ จะมีค่าความเร็วในการโจมตีแล้วก็มีค่า cooldown ของ Ranger นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะครับผมแต่ว่าผมต้องการธาตุแสงมากกว่านะครับผมเพราะว่า ตัวของผมเองเนี่ยมีเจสสิก้าแสงอยู่นะครับซึ่งผมก็ต้องการจะนำเจสสิก้าแสงนี้นะครับผมมาใส่เกียร์ธาตุแสงนะครับแต่ว่าอยากให้ได้ค่าเกียร์ที่มันค่อนข้างสวยโดยเฉพาะ ค่าที่เป็น ชิ้นล่างสุดนะครับผมก็คือถ้ามีให้เลือกนะครับก็จะเป็นพลังโจมตีมี อ่ามีค่าพลังชีวิตนะครับแล้วก็มี cooldown นั่นแหละครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ได้แบบนั้นนะครับแต่บังเอิญไม่มีในรอบนี้นะครับผมซึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็ไม่ได้มีตัวของ โคนี่นะครับผมซึ่งเป็นโคนี่นักพนันนะผมผมไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้ สนใจในเรื่องนี้นะผมอ้อลืมไปครับลืมจุดหมายหลักไปเลยก็คือวันนี้ผมจะมาเล่น แบบ auto click กันให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับอ่าผมผมออกนิดนึงก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ อ๋อซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากจะ เล่นให้มันแบบได้สูงสุดๆนะครับผมวันวันนี้ก็เหลืออีกประมาณสิบสามชั่วโมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม เริ่มต้นนะครับผมก็เลือกหนึ่งไว้ที่อีเวนต์นะครับผมอ๋อการต่อการต่อสู้นะครับผม แล้วก็อันที่สอง ก็เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ผมมาเลือกที่ hard นะครับผมเล่นระบบยากนะครับ อ่ะอันที่สามต่อเลยนะครับผม มาที่ ตัวนี้นะครับอันที่สี่ ก็เข้าไปก่อนนะครับผม อันนี้เข้าที่ตัวเกมแล้วให้กด ที่ stop ก่อนนะครับผมแล้วก็มาเลือกเอาเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ ถามผมว่า ยังเล่น auto click ได้อยู่ไหมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังสี่โมงเย็นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าผมได้หรือเปล่านะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยถ้าผมได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาเช็คให้ดูกันนะครับผม ผมจะเริ่มต้นคลิปด้วยการที่เปิดมาให้ดูเลยนะครับว่าผมได้ของหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับผมได้ของเหมือนกับผมนะครับ อ่านี่แยกไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมจะตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับเผื่อบางทีแบบว่า ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่า ได้ของดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยสามารถเข้ามาทักกันได้นะผม อันนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ อันนี้พยายามอย่าให้เหลื่อมข้างบนมากเกินไปนะผมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติด ตรงที่แบบว่าเหมือนกับมันจะมีพวกอย่างเช่นนะครับก็คือ ถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้ลบการแจ้งเตือนนะผมเขาอาจจะมีการแจ้งเตือนได้นะครับอย่างเช่น มีการแจ้งเตือนของนี่นะครับผมอันนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะเจอค่อนข้างบ่อยนะผม อันนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต stop ไปนิดนึงก่อนเดี๋ยวผมไปแก้ไขปัญหาก่อนนะครับ อ๋อก็ไปเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับผมแล้วรีบกลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะครับผม อ่าไปต่อเนื่องกันเลยนะครับ อันนี้ถ้ามันมีปัญหานี่คือเราสามารถกดออกนะครับผมแล้วกดใหม่ได้เลยนะครับ อ๋อดูเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผม บางครั้งอาจจะต้องมีการที่ว่าเราไปกดกระตุ้น ที่ปุ่มนี้นิดหน่อยนะครับผมเพื่อที่ว่าให้เขามีการออกตัวที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราเราไปกดปกตินะผมอย่างเช่นเราไปกดที่ stop แล้วเรากดใหม่เนี่ยถ้ายังไม่ได้กดยังไม่ได้ตัวออกมานะครับผมก็สามารถที่จะกดที่ตัว Ranger ได้เลยนะครับเพื่อให้ตัว Ranger ออกมาได้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมใน stage hard เนี่ยครับผมก็คือจะวิ่งได้ไปไกลแค่ไหนนะครับผมเพราะว่ามีน้องท่านหนึ่งเขาทักมานะครับผมว่าพี่ทำไมพี่วิ่งได้ น้อยจังนะผมบางท่านก็บอกว่าผมได้เยอะนะครับก็คือ ผมก็บอกไปตามความจริงนั่นแหละครับผมว่ามันได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าวิ่งในระบบที่ว่ามันใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับผมว่าใน stage hard นี้แหละครับหรือว่า stage ยากที่ผมเอาไปเล่นเนี่ย จะวิ่งมาได้ไกลแค่ไหนนะครับเพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยไม่ได้เล่นแนววิ่งระยะไกลแบบนี้มานานแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ท่าทางจะผิดนิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ต้องลดลงมาหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับผม อันนี้เลขห้าต้องลดลงมานิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ไปกดโดนข้อมูลอื่นๆนะครับผม ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ อ่า ไปต่อกันแล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อสักครู่นะครับ ตัวเลขห้าของผมเนี่ยไปกดโดนข้อมูลที่จะทำ ทำให้เข้าไปสู่ในตัว Ranger เพื่อที่จะได้ดูแต้มคะแนนนะครับผม มันก็เลยมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ปัญหานะครับผมที่ผมไม่ค่อยเล่น stage ยากนะครับ เนื่องจากว่าการที่ผมนำมาเล่นนะครับ แล้วแบบว่าตัวมันออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม มันก็เลยมีผลทำให้รู้สึกว่า เวลาเล่นนะครับ มันจะรู้สึกว่าท้อใจนะครับผมที่แบบว่า Ranger เราตายง่ายเกินไปนะครับ อ่ะอย่างเช่นอย่างนี้นะครับผมก็คือยังไม่ทันได้ออกเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ตายแล้วนะครับผม เพราะว่า Ranger ในแต่ละรอบเนี่ยที่ออกมาเนี่ย ถ้าเราสามารถเลือกเองได้นะครับผม มันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่า ห้าตัวแรกนะครับผมที่ออกมาเนี่ย มันไม่ได้ตรงตามใจที่เราต้องการนะครับ อันนี้นะครับผม มีแค่อินุยาชะตัวเดียวนะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่กับด้านหน้าสุด แต่ที่เหลือเนี่ยครับผมก็คืออยู่ข้างหลังหมดเลยนะ นั่นแหละครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากนะครับ แต่ว่าถ้าอินุยาชะนะครับผมของผมเนี่ย มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหนาเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับผม เมื่อสักครู่ได้ประมาณ ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้แค่ประมาณ สี่ร้อย ต้นๆนะครับผมก็แทบจะไม่เหลือชีวิตแล้วแล้วนะครับ ต่างกันลิบลับเลยไหมครับ ที่เมื่อสักครู่ผมบอกว่ามาประมาณ ห้าร้อย นะครับผมก็คือตัว Ranger ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สี่ร้อย ถามว่าคุ้มไหม ผมตอบได้เลยครับว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าที่ควรนะครับผม อันนี้ผมจะมานำมาเล่นให้ดูสักพักหนึ่งนะครับผม ก็คือแบบว่าอยากให้รู้กันนะครับว่า stage ยากมันไม่ได้ง่ายและมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป แต่ว่าเราก็ต้องมีตัว Ranger ที่ max ด้วยนะครับผม อ่านี่นะครับ ออกมายังไม่ทันได้ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับผมก็ตายกันเรียบแล้วนะครับ ตัวกะโหลกนะครับผม ซึ่งที่ผมเจอมาเนี่ยครับ ก็คือมันเหมือนกับมันโกงมากเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้ระยะไกลขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ยิง ไอติมเนี่ยครับผม เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้โหดขนาดที่แบบว่ายิงระยะไกลมากนะครับ แต่ปัจจุบันเหมือนทางระบบนะครับผม จะทำให้มันยากขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้แต้มกันน้อยลง แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเล่นกันมากขึ้น แต่สำหรับผมผมคิดทางกลับกันเลยนะครับผม มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับท้อแท้นะครับว่าการที่เราพยายามเล่นเท่าไหร่แต่มันก็ยังไม่ชนะอยู่ดีนะครับผม แล้วก็คะแนนที่ให้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนานะครับผม แล้วก็ ไปไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าผมเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทางระบบต้องการให้ยากเข้าไว้นะครับ เพื่อที่ว่า แต่ละท่านที่เข้ามาเล่นนะครับผม มันจะได้แข่งกันง่ายๆมากขึ้นนะครับผม พูดง่ายๆก็คือจะได้ ผลาญขนกันไว้เยอะๆนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของบริษัทไปนะครับผม แต่ว่าสำหรับผมอะผมมองว่ามันเล่นยากนะครับ เมื่อสักครู่นะผม อันแรกห้าร้อยนะครับ อันที่สอง สี่ร้อยสี่นะครับผม อันนี้สามร้อยแปดสิบสี่ อันนี้โหดร้ายกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้คือรอบที่สี่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผม เพราะว่า สามรอบมานะครับ แต้มมีแต่ตกลงนะครับผม ไม่มี ไม่มีดีขึ้นเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันแลโหดไปหน่อยนะครับผม สำหรับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ที่เป็นหัวกะโหลกเนี่ย คือ เริ่มต้นมาไม่ต้องโหดมากก็ได้นะครับผม ก็คืออย่างน้อยให้เราไปถึงได้ในระยะหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าออกมาปุ๊บก็ตายเลยกันเลยนะครับผม ค่อยๆเพิ่มความ ความ hard หรือเพิ่มความยากก็ยังดีนะผม แต่อันนี้คือโหดมาตั้งแต่เริ่มหน้า หน้า หน้า หน้าสุดๆเลยนะครับผม ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับ ที่แต้มจาก ห้าร้อย ลดมาเหลือ สี่ร้อยสี่ นะครับผม แล้วก็ลงมาที่ สามร้อยแปดสิบสี่ มันเป็นอะไรที่รู้สึกหดหู่ใจสุดๆเลยนะครับ บอกตรงๆครับว่าตัวของผมเนี่ยไม่ได้ hard เยอะนะ ไม่ได้ ไม่ ไม่เรียกง่ายๆคือไม่ได้ max เยอะนะครับผม ก็คือเล่นในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราพอไปได้นะครับผม แล้วก็ตัวของผมเนี่ยตัวที่ max นะครับ ก็คือตัวที่ เอาง่ายๆครับผม ก็คือตัวที่ max เนี่ยและดีๆนะครับผม มันก็คือมันดีในเฉพาะใน stage วิ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าใน stage พี วี พี หรือว่าห้อง พี วี พี เนี่ยมันสู้ตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยนะครับผม มันก็คือแบบมันเล่นยากเป็นพิเศษนะครับ เมื่อสักครู่ สามร้อยแปดสิบสี่ ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่ง ทั้งๆที่ครั้งแรกนะครับผมที่เข้ามาเล่นเลยเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าๆนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหดหู่ใจสุดๆเลยนะ อ่านี่คือรอบที่ห้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะไปได้ดีแค่ไหนนะ เพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยผมมองว่า <coughs> ยิ่งเล่นเหมือนยิ่งท้อใจนะครับผม ก็อย่างที่น้องเขาทักเลยครับว่าทำไมพี่ พี่มีตัวเทพตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไปไม่ได้นะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่าตัวที่ผมไม่มีจริงๆ และต้องการจริงๆนะครับผม ก็คือตัวของเจมส์ธาตุมืดที่แปลงร่างฝั่งตรงข้ามนะครับผมให้เป็นก้อนหินนะครับ แล้วก็จะมี ลิงคลัตนะครับผมซึ่งลิงคลัตเนี่ยมันมีผลต่อการเล่น พี วี พี แล้วก็ เล่นใน stage ของ stage วิ่งนะครับผมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจะสามารถดันฝั่งตรงข้ามให้ติดป้อมได้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะมีโอกาสเสีย เสียระยะได้มากที่สุดนะครับผมและจะทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนตัวที่สามก็จะเป็นตัวของ โคนี่นักพนันนะครับผมนักพนันมือโปรหรือหรืออะไรนั่นแหละครับผมก็คือเขาจะดันฝั่งตรงข้ามให้สุดๆเลยนะครับผมแล้วก็จะทำให้เล่นง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่มีก็สามารถที่จะนำไปเล่นใน stage นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับสำหรับผมไม่มีครับผม ไม่มีแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็คือทำใจล้วนๆนั่นแหละครับผม อันนี้ตรงกับครั้งที่ครั้งที่สองนะครับผมก็คือสี่ร้อยสี่นะครับก็ไม่ได้มากไปกว่าเดิมนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับเป็นการปิดท้ายสำหรับรอบนี้นะ สูงสุดคือ สี่พัน นะครับผม ก็สำหรับคืนนี้นะครับผมผมก็จะลองเล่นดูจนกว่าตัวตั๋วของผมจะหมดนะครับเพราะว่ารอบนี้ผมไม่ได้หวังที่จะเอาเกียร์ของธาตุมืดแต่อย่างใดนะครับ ก็คือผมกำลังรอของธาตุแสงนั่นแหละครับผมซึ่ง เดือนหน้าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีผู้เล่นที่ เป็นระดับเทพออกมาเยอะแค่ไหนนะครับเพราะว่าเพื่อนผมได้ทักมานะครับผมเมื่อคืนนี้ว่า สิบห้าล้านนะครับก็สามารถที่จะติดหนึ่งในร้อยได้แต่ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้ต้องการแบบนั้นสิครับผมต้องการธาตุแสงแต่ว่าธาตุแสงมันน่าจะไปอยู่ของเดือนหน้าซึ่งเป็น ตัว Ranger Limited นะครับผมแล้วก็น่าจะมี stage ที่เป็น ดาวเคราะห์นะผมที่แจกขนด้วยนะอันนี้ผมเดาเอานะครับถ้ามีการแจกขนเมื่อไหร่ผมมั่นใจครับผมว่าจะมีการวิ่งที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับแล้วก็มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง ส่วนตัวผมเองเนี่ยขนมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โดยเฉลี่ย ก็คืออาจจะไม่ได้วิ่งนะครับก็คือจะเก็บไว้ยาวอาจจะเก็บไว้ประมาณ แสนสองถึงแสนสามนะครับผมไม่ก็อาจจะเป็น สองแสน กว่าแล้วค่อยมาวิ่งทีนึงนะครับซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมว่าผมจะได้ใช้มันตอนไหนนะครับเพราะว่า ผมก็รอเกียร์ที่มันเป็นเกียร์ที่เหมาะสมกับตัวเจสสิก้าแสงของผมให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่ะอันนี้ผมขออนุญาตออกเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาเล่นแบบ stage ยากให้ดูนะครับผมสำหรับอีเวนต์นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ อืมผมหาไม่เจอสิครับ อ๋ออยู่นะครับผม ผมหาตัวเขาไม่เจอนะ อ่านี่นะครับผม อยู่แล้วนะครับ เมื่อสักครู่ผมหาตัวเขาไม่เจอนะผมก็เลยออกไปทางที่ระบบนิดนึงนะครับผม ก็ขอประทานโทษไว้ณที่นี้เลยนะครับ เพราะว่าผมมองหาเขาไม่เจอจริงๆนะครับผม ก็ ขออนุญาตออกไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มาที่ตรงนี้ปิดนะครับผม <coughs> สำหรับ อืม ต้องพูดว่าสำหรับ อ๋อ อ่า แอปนะครับผม ผมใช้ Auto Clicker นะครับ ที่เป็นรูปนิ้วนะครับผม เป็นรูปนิ้วติด ติดที่หน้าจอนะครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าไม่ทราบจริงๆเนี่ย สามารถถามผมได้นะครับผม หรือว่ามาถามที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ เผื่อบางทีอาจจะได้เห็นรูปที่แท้จริงของเขานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าคุณผู้ชมชอบใจนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ <coughs> ส่วนท่านใดที่อยากทิ้งคำถามไว้เนี่ยสามารถถามไว้ได้เลยนะครับผมก็ จะรีบมาตอบให้ไวที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละจ้าขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย